ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีของมาใหม่นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมเลยครับนี่เป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ปากจรวดนะครับ ตัวนี้ให้ ดอกละ 250 บาทนะครับ รวมส่ง power mix 4 ช่องนะครับ มีบลูทูธ เอฟเฟกต์ EQ ในตัวนะครับ ตัวนี้รวมส่งให้อยู่ที่ 2,590 บาท EQ ตัวนี้นะครับ EQ 2 แบนตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ให้รวมส่งราคาอยู่ที่ 690 บาทนะครับ ต่อไปเป็นตู้ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้รวมนะครับ จะมี 15 นิ้ว 1 ดอกนะครับ แล้วก็จะมี ใส่แหลมอีก 1 ดอกนะครับ ตัวนี้ตู้เปล่าให้ราคาอยู่ที่รวมส่ง 890 บาทนะครับ ก็มาสั้นๆครับสำหรับวันนี้ ท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหน หรือ จะให้ส่ง แบบไหนก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับผมเดี๋ยวมี สินค้าตัวไหนมาใหม่เดี๋ยวก็มา รีวิวนำเสนอ แจ้งราคากันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ